เห็นได้ว่านี่ รูขุมขนมันกระชับนะคะที่รู้สึกได้เนาะซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพราะช่องเราเป็นช่องแบบตอกต่อยนิดๆน่ารักกุบกิบนะคะทำแบบเล่นๆ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องมามิลี่ชิชินะคะ วันนี้นะคะก็ตามชื่อคลิปเลยวันนี้เราจะมารีวิวของนะคะ
ซึ่งบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่มีสปอนเซอร์นะคะเพราะช่องเราเป็นช่องแบบตอกต่อยนิดๆน่ารักกุบกิบนะคะทำแบบ
คนนะคะจะบอกว่าอาจจะแบบเห็นหน้าบวมๆหน้าไม่เท่ากันเพราะว่าเพิ่งไปผ่าฟันคุดมานะคะ เจ็บมากนะคะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเรา
เราจะสู้นะคะถึงแม้ชีวิตจะสู้กลับค่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าสิ่งนี้คืออะไรนี่เองนะคะ Banobagi มาร์กตัวดังนะคะ ที่เขามีมาร์กตัวนี้นะคะ ออกมาที่แบบว่าดังมากๆเลยนะคะ นี่นะคะก็เลยเราได้มาใหม่นะคะ ซึ่งน่าจะเป็น
Sleeping Mask นะคะ Final Sleeping Mask นะคะ คือซื้อมาสองกลิ่นนะคะ
มันมีหลายกลิ่นนะคะ ทุกคนไม่ใช่สีหลายสูตรเออมันมีหลายสูตรนะคะ ทุกคนแต่เราได้มาสองสูตรนะคะนั่นก็คือสูตร whitening กับสูตรคาเฟอีนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู whitening ก่อนนะคะ สมชื่อเขาเลยเนาะ
Whitening นะคะ Banobagi Final Sleeping Mask Whitening นะคะ เป็น ตัวช่วยอัพผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งแบบ Healthy Skin นะคะ
ตัวนี้หลักๆก็คือช่วยผิวกระจ่างใสเนาะส่วนตัวนี้นะคะคาเฟอีนอ่ะ
Banobagi Final Sleeping Mask คาเฟอีนเพื่อผิวแน่นดู fresh ทั่วใบหน้าและรอบดวงตานะคะ
น่าจะเป็นแบบกาแฟหรือเปล่า
วันนี้ขอลองเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลย มาดูเนื้อก่อนนะคะทุกคน อู้เป็นเนื้อเจลใสๆนะคะทุกคน ใสๆเลย นึกว่ามันจะเป็นกลิ่นกาแฟ แต่แทบจะไม่มีกลิ่นนะคะ ทุกคนน่าจะไม่มีน้ำหอมอ่ะเดี๋ยวลองเลยนะ เขาบอกว่าทารอบดวงตาได้เลยนะคะ บีบมาเท่าเมื่อกี้ก็คือแบบทั่วหน้านะทุกคน
เป็น feel เหมือนแบบเจลเจลอะทุกคน feel เซรั่มอะไรอย่างเงี้ยนี่นะคะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาเป็นยังไง เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะ นะคะ หลังจากตื่นนอนเช้านี้นะคะ จะเห็นได้ว่านี่ รูขุมขนมันกระชับนะคะ ที่รู้สึกได้เนาะคือสูตรคาเฟอีนเนี่ยเขาเคลมไว้ว่าจะช่วยให้หน้าอิ่มฟูเหมือนนอนครบเอ้ยแต่เรารู้สึกว่ามันจริงนะคะ ทุกคนข้อนี้ เดี๋ยวรอดูว่าครั้งต่อไปวันต่อไปจะเป็นยังไงนะคะ คืนที่สองนะคะก็จะใช้เป็นสูตรนี้นะคะ สูตร whitening up ผิว bright กระจ่างใสเปล่งปลั่งแบบ healthy skin นะคะ เดี๋ยวเรามาลองนะคะ นี่เลย เหมือนกันนะคะ เหมือนกับตัวคาเฟอีนนะนี่ ไม่มีกลิ่นเหมือนกัน ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะ
คิดว่าคนแพ้ง่ายอาจจะใช้ได้นะ อืม นี่ ก็ทาไปเลยนะคะ
มาร์กนะคะ ทารอบดวงตาได้ด้วยนะ เพราะว่าอ่อนโยนมากๆนะคะ
ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีน้ำหอมนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ความรู้สึกหลังตื่นนอนผิวหน้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะคะ วันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะ บ๊ายบาย
Good morning เช้านี้นะคะ จะมาให้ดูผิวหน้านะคะ หลังใช้สูตร whitening นะคะ
จริงๆแล้ว whitening ก็มันก็ยังไม่ได้แบบว่าเห็นชัดเวอร์มากนะคะ เพราะว่าทุกอย่างมันก็ต้องใช้เวลาเนาะ แต่ว่าเรื่องรูขุมขนเนี่ยให้เขานะคะก็คือแบบ
ก่อนหน้าเนี้ยตื่นมันจะเป็นน่าจะมีรูขุมขนแบบ อืม อันเนี้ยค่ะ หน้ามันฟูขึ้นจริงๆเรื่อง
หลังจากที่ได้ลองใช้สองสูตรนี้นะคะของ Banobagi Sleeping Mask นะคะ ก็รู้สึกว่าในสองคืนนะใช้คืนละสูตรนะคะ First Impression ที่ใช้นะคะ ก็รู้สึกว่า อันตัวนี้ชอบมากเลยทุกคนมันแบบว่าหน้าฟูจริงๆนะคะ ส่วนตัวนี้ก็โอเคฟูเหมือนกันแต่ว่ามันเคลมว่าผิวกระจ่างใส คาดว่าน่าจะต้องใช้ในระยะที่ยาวกว่าเนาะทุกคนก็ลองไปตามดูนะคะ อันนี้นะคะเขาซื้อมาในราคา แปดสิบเก้า บาท แต่อันเดียว แปดสิบแปด แต่ซื้อตอนโปรเอ่อชิ้นที่สอง หนึ่ง บาทของ Watsons นะคะ ใครสนใจไปลองก็ไปลองดูนะคะ สวัสดีบ๊ายบาย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย